แดน HOKA Arahi 8 นะครับรองเท้าที่เน้นเรื่องความมั่นคงจาก HOKA นะครับจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับ เจาะจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ HOKA Arahi 8 เป็นรองเท้าที่เน้นเรื่องความมั่นคงเป็นพิเศษนะครับ Daily Trainer เน้นความมั่นคง support ดีด้วย ต่างกับตัว Clifton คู่นี้นี่ Clifton 10 เยินเลยนะ Clifton 10 นี่จะเน้นไปที่คนเท้าปกตินะครับแต่ Arahi เนี่ยก็จะเน้นไปที่คนที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้มนะเพื่อนๆครับจุดเด่นเลยนะครับนั่นคือ H frame นะครับ H frame ในโฟม 2 ชั้น EVA 2 ชั้นนะครับ มันเป็นโครงภายในเป็นรูปตัว H นะครับเป็นแบบนี้พาดเข้ามาแบบนี้แล้วก็มีขั้นตรงกลางแบบนี้นะครับเติมเรื่องความมั่นคงเน้นเรื่องการ support เป็นพิเศษนะครับแล้วก็ ที่บอกไปนะครับว่าตรงนี้อุ้งเท้าด้านในเนี่ย เพื่อนๆเห็นรอยต่อของโฟมไหม จะสังเกตนะครับว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นโฟมคนละตัวกัน Dual Density นะครับ โฟมตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้มาใกล้ๆนี่เห็นไหมโฟมมันจะเป็นรอยต่อตรงนี้ชัดเจนอันนี้มีมดมาทำไม <laughs> นี่มีรอยต่อชัดเจนนะครับ นี่คือ โฟม1ชิ้นและตรงนี้มีอีก1ชิ้นตรงนี้จะแน่นเป็นพิเศษนะฮะ ก็ตรงกับ H frame นั่นแหละนะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ด้าน บนแบบนี้แค่นี้ เขาจะเสริมที่บริเวณอุ้งเท้าด้านในมากกว่าที่ข้างเท้าด้านนอกเพราะว่าคนที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้มคือเท้าเขาจะล้มเข้ามาข้างในแบบนี้เพราะนั้นเขาต้องเติมอุ้งเท้าขึ้นมาเพื่อพยุงให้ข้อเท้าเนี่ยครับมันกลับมาเป็นแนวตรงตามธรรมชาติเพื่อลดโอกาสที่จะบาดเจ็บนะครับนี่คือจุดเด่นจุดแรกของคู่นี้นะครับโฟมเป็น EVA 2 ชั้น Dual Density คือมีความหนาแน่นที่แตกต่างกันนะครับไม่มีแผ่นคาร์บอนไม่มีอะไรเลยนะครับ Upper เป็น Jacquard knit นะครับผ้าแจ็คการ์ดนะครับ ระบายอากาศได้ดีนะฮะแล้วก็ตัวของ Outsole ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษเยอะนะครับเป็นรองเท้า Daily Trainer ธรรมดาธรรมดาของ HOKA นั่นแหละแล้วก็เติมเรื่องความมั่นคงเข้าไปนะครับใช้ H Frame เทคโนโลยีเสริมเข้าไปนะฮะสเปคของคู่นี้นะครับส้นเท้าจะสูงอยู่ที่ 39 นะครับหน้าเท้าสูงที่ 31 นะครับ drop อยู่ที่ 8 นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 282 กรัมในขนาด 10 US นะครับ แล้วก็ราคาขายอยู่ที่ 5,990 บาทครับนี่คือ รายละเอียดของ HOKA Arahi 8 นะครับซึ่งเป็นรองเท้าเน้นความมั่นคงถ้าเทียบกับตัว Clifton 10 นี่ Clifton 10 นะครับ Clifton 10 เนี่ยนะครับส้นเท้า 42 หน้าเท้าสูง 34 drop 8 เหมือนกันทั้งคู่เนี่ย drop เท่ากันนะ drop 8 เท่ากันนะครับ ใส่สบายทั้งคู่แน่นอนเพราะ drop 8 เท่ากันซึ่งจะแตกต่างกับ HOKA รุ่นอื่นก่อนหน้านี้เนี่ย HOKA เนี่ยจะ set drop ไว้ที่ 5 แทบทุกรุ่นนะฮะ Clifton Arahi เองเอ้ยก็ตามนะครับ Mach 6 Rocket X อะไรทั้งหมดจะเป็น drop 5 เกือบทั้งหมดนะครับ แล้วพอมารุ่นนี้ Clifton 10 เองก็ตามหรือเจ้าตัว Arahi 8 เนี่ยก็ปรับ drop ใหม่เป็น drop 8 drop สูงขึ้นเราจะใส่แล้วสบายขึ้น เพราะว่ามันจะลดภาระการใช้กล้ามเนื้อน่องลงนะครับ คือถ้าเกิดอยากกล้ามเนื้อน่องแข็งแรงอ่ะก็ต้องใส่รองเท้าที่ drop ต่ำยิ่ง drop ต่ำมากๆกล้ามเนื้อน่องเราจะทำงานเยอะขึ้นนะครับแต่มันก็จะเมื่อยเร็วขึ้นนั่นแหละผมถึงได้แนะนำไงว่าเพื่อนๆควรจะมีรองเท้า drop ต่ำไว้บ้างนะครับเพื่อเสริมกล้ามเนื้อน่องกล้ามเนื้อมัดเล็กๆที่น่องของเรานะครับหรือบางคน อาจจะเหมือนผมก็ได้นะผมก็จะอาศัยวิธีการคือวิ่งบนลู่สายพานที่บ้านก็ไม่ใส่รองเท้าวิ่งครับก็เน้นเท้าเปล่าไปเลยก็จะได้ฝึกกล้ามเนื้อน่องเล็กๆน่องมัดเล็กๆของเรานั่นแหละครับให้มันแข็งแรงขึ้นเวลาที่เราไปใช้งานวิ่งในระยะทางที่ไกลนะครับพวกกล้ามเนื้อมัดเล็กๆพวกนี้แหละที่มันจะช่วยเสริมเข้ามานะครับก็รายละเอียดของรองเท้าก็จะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปฟังความเห็นของผมหลังจากที่ทดลองคู่นี้นะครับ Arahi 8 ว่าใส่แล้วเป็นยังไงบ้างครับผมเชิญครับ
Arahi 8 นะครับ อย่าคาดหวังว่ามันจะเด้งแรง มันเป็นรองเท้าที่เน้นเรื่องความมั่นคง เน้นเรื่องการ support เหมาะสำหรับคนที่มี ปัญหาเรื่องเท้าล้ม โดยสรุปคือแบบนี้ แต่สิ่งที่ผมคิดว่ามัน ปรับขึ้นมา อันนี้ส่วนตัวนะ รู้สึกว่าดีกว่ารุ่นที่แล้วก็คือ รองเท้ามันนุ่มขึ้น มันใส่ได้สบายขึ้นนะครับ ไอ้รุ่นที่แล้วเนี่ย โอ้โห เรียกกระด้างเลย เรียกแข็งเลยดีกว่านะฮะ เหมือนรีวิวจบนะ เดี๋ยวไปฟัง fitting ก่อนแล้วกัน fitting ของ Arahi 8 เป็นยังไงบ้างครับผมไปฟังครับ
Arahi 8 นะครับเพื่อนๆครับ ผมเท้ายาว 265 265 26.5 เซนนะครับ ใส่ที่เบอร์ 28 เซนนะครับ มันก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ เหลือประมาณนี้ บวกมา 1.5 เซนซึ่งถ้าเป็น HOKA ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยบวกคู่นี้นะ Arahi 8 เนี่ยนะครับเพื่อนๆครับ เลือกบวกแค่ 1 เซนก็พอนะไม่ต้องบวก 1.5 เหมือนผมก็ได้นะครับ หน้าเท้านี่โอ้โหพื้นที่ เหลือเฟือโอโถงมากๆนะครับ แล้วก็ บริเวณกลางเท้าตรงนี้ก็สบายดีกระชับดีนะครับ ถึงตรงนี้บริเวณถึงหน้าเท้าจะกว้างแต่ตรงนี้ก็กระชับนะครับ ไม่ได้กว้างมากขนาดนั้น ส้นเท้าตรงนี้กระชับดีทั้งหมดนะครับ ทีนี้มันมีจุดหนึ่งให้สังเกตนะครับเพื่อนๆครับ ก็คือตรงนี้มันจะมีรูร้อยเชือกเห็นปะ จะมี 1 2 3 4 ตรงนี้มันมีอีกช่องหนึ่งอีก2ช่องตรงนี้นะครับ ผมก็เลยลองฝั่งนี้นะเลยลองร้อยเชือกให้มันแบบเต็มๆขึ้นมาหน่อยเอาอันนี้ลึก คือฝั่งนี้จะอยู่ที่ด้านบน แต่ฝั่งขวามือเนี่ยจะลงมาที่ด้านล่างนะครับ พอรัดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยฝั่งนี้จะกระชับแน่นมากกว่าเดิมอีก ตรงบริเวณตรงนี้โดยเฉพาะตรงบริเวณหลังเท้าตรงนี้ครับจะรู้สึกกระชับแน่นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ถ้าเป็นความเห็นส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมเนี่ยนะผมชอบแบบนี้ ไม่ชอบให้มันแน่นมากนะครับกำลังดีนะครับโอเคก็ fitting ประมาณนี้ครับสำหรับ arahi 8 นะครับเลือกบวก1ธรรมดาก็พอไม่ต้องบวก 1.5 ก็ได้เลือกตรงไซส์ได้เลยนะครับ บริเวณส้นเท้าตรงนี้ก็กระชับดีไม่มีปัญหาตอนวิ่งนะครับ
แล้วกลับมานะครับ ตอนนี้ใส่ arahi 8 เดินไปคุยไปแล้วกันนะ หลังจากที่ใส่เจ้าตัว arahi 8 คู่นี้มาร่วมๆ50 โลนะครับ ทั้งวิ่งทั้งเดินในชีวิตประจำวัน แล้วก็ใส่วิ่งจ็อกกิ้งอะไรแบบนี้นะครับ ไปวิ่ง city run ด้วยนะ ก็ใส่คู่นี้แหละ ต้องใส่รองเท้าพวกมั่นคงนิดนึงอะเวลาวิ่ง city run อะ <laughs> เวลาลงเท้ามันจะได้มั่นใจหน่อย ไม่งั้นไม่ไหวนะครับ ถนนบ้านเรานี่มัน โคลงเคลงเหลือเกินนะครับ สิ่งที่ผมสัมผัสได้จาก โฟมนะครับ feeling ของ arahi 8 นะซึ่งต่างจากรุ่น 7 นะครับ รุ่น 7 เนี่ยออกแนวแข็งกระด้างเลย อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ ถ้าหลายๆคนที่อาจจะชอบ feel นั้นก็ อาจจะมีปัญหาไง แต่ผมเนี่ยแบบ ไม่ไหวอะ แข็งจริง <laughs> พอมารุ่น 8 แล้วรู้สึกดีขึ้นเยอะ
แน่นครับ นุ่มนิดนึงนะครับ มั่นคงดีมากๆ
รุ่น 7 ใช้ J Frame รุ่น 8 ใช้ H Frame นะครับ พอใส่คู่นี้เข้าไปเนี่ยรู้สึก feel ดีขึ้นกว่าเดิมนะการตอบสนองมีไหมไม่ค่อยมีนะครับ มันเป็นรองเท้าแนวมั่นคงอะ่ะ อย่าคาดหวังเลยว่าแบบโอ้โหจะต้องเด้งเหมือน HOKA รุ่นอื่นๆ อะไรแบบนี้ก็ อย่าไปคาดหวัง มันก็จะออกแนวมั่นคงนิดนึงนะครับ เน้นเรื่องการ support เป็นหลักมากกว่า ใครที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้มนะครับ ผมว่าคู่นี้ตอบโจทย์ บริเวณอุ้งเท้าเนี่ยจะรู้สึกเหมือนมีก้อน แต่ไม่หนานะ เป็นก้อนๆนิดนึงแต่ไม่รู้สึกหนามากนะครับ เดินเลยจะรู้สึกว่าโอเคมันมีอะไรดันอุ้งเท้าเราหน่อย ก็ใครที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้มเท้าแบนเนี่ยตรงนี้แหละมันก็จะช่วยเติมอุ้งเท้าของเรามาให้เท้าเรามั่นคงมากขึ้นนะครับ ก็โดยรวมถือเป็นรองเท้า support เน้นความมั่นคงแหละ ส่วนเรื่องความกลิ้งความไหลอะไรคู่นี้ไม่ได้ชัดเจนมากขนาดนั้นนะครับ รองเท้าเนี่ยมันออกแนวมั่นคงมากกว่า แล้วก็ให้เราวิ่งแบบ easy ธรรมดาช้าๆธรรมดา แต่ถ้าเกิดใครที่แบบแข็งแรงก็สามารถวิ่งเร็วได้นะ เอาจริงๆ ตอนผมใส่อ่ะ ผมก็ลองวิ่งที่pace 5ดูนะครับ มันก็พอได้อ่ะ แต่ใส่คู่อื่นดีกว่าไง ใส่พวก Mach 6อะไรพวกนี้มันจะสนุกกว่า คู่นี้มันก็จะมีน้ำหนักที่มากหน่อยนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้มเท้าแบน แล้วก็อยากได้รองเท้า support ดีๆ สักคู่หนึ่งใส่ซ้อมวิ่งธรรมดา easy run ธรรมดาอะไรแบบนี้นะครับ สามารถขยับความเร็วขึ้นไปได้ไหมได้ จริงๆก็เห็นใจคนที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้มเหมือนกันนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีรองเท้าแบบซ้อมทำความเร็วสำหรับคนเท้าล้มอ่ะ หายากหายากนะครับ มีวิธีอย่างเดียวก็คือถ้าเกิดคุณอยากจะซ้อมทำความเร็วคือคุณต้อง ฝึกข้อเท้าฝึกกล้ามเนื้อบริเวณรอบๆข้อเท้ามาให้มันแข็งแรงมากๆแล้วครับ แล้วก็เอาไปใส่รองเท้าแบบปกติเอาแทน ต้องให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงมากๆอ่ะจนเราสามารถประคองเท้าของเราได้ด้วยตัวเองไม่จำเป็นต้องให้รองเท้าเข้ามาช่วยครับขอโทษมันมีวิธีนึงคือใส่ insole ก็หา insole ที่เสริมอุ้งเท้าเข้าไปก็ได้นะครับแบบนั้น โอเคครับประมาณนี้ครับผม
นั่นก็คือความเห็นของผมกับรองเท้าคู่นี้ครับ arahi 8 จาก HOKA นะครับดีขึ้นกว่าเดิมรู้สึกใส่สบายขึ้นนั่นแหละฮะอยากฟังความเห็นของเพื่อนๆบ้างครับว่าคิดอย่างไรกับรองเท้าคู่นี้นะครับสรุปสเปคกันอีกสักนิดนึงนะครับส้นเท้าคู่นี้สูงอยู่ที่39หน้าเท้าสูงที่31นะครับ drop อยู่ที่8นะครับน้ำหนัก282กรัมในขนาด10 US นะครับราคาขายคือ 5,990 บาทนะครับซึ่งน้ำหนักเนี่ยเบาลงกว่ารุ่น7โฟมหนาขึ้นด้วยแล้วก็น้ำหนักเบาลงด้วยอันเนี้ยจุดเด่นเลยนะแต่ราคาเท่าเดิม 5,990 นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจรองเท้าคู่นี้ arahi 8 ตอนนี้มีหลายสีเลยนะซื้อไปใส่เดินใส่ในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับ มีหลายสีให้เลือกสีดำล้วนก็มีสีดำคาดสีฟ้าก็สวยนะครับแวะไปดูได้ที่ HOKA ทั้ง3สาขาไม่ว่าจะเป็นที่เมกะบางนาที่ Emporium หรือว่าจะที่ Central World ก็ได้และเร็วๆนี้ก็มีสาขาอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับหรือจะสะดวกแวะไปดูที่ Rev Runner ก็ได้มีหลายที่เลยคราวนี้นะฮะหรือจะเป็นที่ Super Sport ก็มีนะครับ HOKA arahi 8 คู่นี้ครับและสุดท้ายก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับอยากฟังความเห็นของเพื่อนๆเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้ Arahi ใครเป็นแฟนของ Arahi บ้างใส่มาตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่น 7 จะไปต่อกับรุ่นที่ 8 ไหมช่วยคอมเมนต์บอกกันทีนะครับหรือใครที่ไม่เคยใส่ Arahi มาก่อนเลยนะครับอยากจะลองเจ้าตัวนี้บ้างหรือเปล่านะครับใครกำลังตามหารองเท้าล้มอยู่คอมเมนต์บอกกันทีนะว่าคิดอย่างไรกับคู่นี้นะครับ เสียดายนะผมไม่ได้เอารองเท้าคู่นี้เทียบกับอีก8คู่ก่อนหน้านี้ไอ้8คู่ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหเทียบละเอียดยิบแต่ละคู่ feeling เป็นยังไงบ้างเนี่ยเสียดายตอนนั้นคู่นี้มาไม่ทันถ้ามาทันนะจะจับใส่เข้าไปด้วยนะครับและอย่างที่บอกกับเพื่อนๆเสมอๆเลยนะครับว่าไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับแต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณนะครับใครที่มีปัญหาเท้าล้มต้องหารองเท้าที่เหมาะจริงๆนะอย่าลืมออกไปวิ่ง5โลตลอดไปแล้วพบกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย อ๋อสแกน QR ท้ายคลิปเข้ากลุ่มผมด้วยนะไปละ